สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์วันนี้ช่อง Greeny Channel ก็จะนำเสนอดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2566 การงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก ซึ่งตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นเป็นดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์ในเดือนพฤษภาคมนั้นก็ในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนั้นอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะ มีความสูงยิ่งในตัวตนมีชื่อเสียงมีเกียรติยศ มีความเป็นที่รู้จักของสังคมโดยทั่วไปนะคะ แล้วก็อยู่ร่วมเรือนกับดาวราหูด้วย แต่ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรู ก็ระมัดระวังเรื่องของการมีปัญหาอุปสรรค มีเรื่องของการทะเลาะวิวาท หรือเรื่องของการที่อาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุบ้างด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะดาว พุธอยู่ร่วมเรือนกับดาวราหูด้วย เพราะว่าดาวพุธนั้นได้ย้ายมาตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2566 แล้วนะคะ มาอยู่ในราศีเมษมาอยู่ ถึงวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ แล้วก็จะถอยหลังเข้าสู่ราศีมีนอีกครั้งหนึ่ง ช่วงจังหวะนี้ดาวพุธเดินวิปริตนะคะ เดินพักด้วย เดินพักถึงวันที่ 4 พฤษภาคม แล้วก็ได้ตำแหน่งนิดตำแหน่งที่ปลักเกษตรด้วยอ่อนน้อยด้อยค่าด้วยนะคะ ซึ่งดาวพุธของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของลาภะและก็กระดุมพระการเงินหรือก็ลาภผล พอหลังจากนั้นวันที่ 6 พฤษภาคม ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษเช่นเดิมนะคะ แล้วก็อยู่ในราศีเมษเป็นจนถึงสิ้นเดือนเลย ก็ดาวพุธอยู่ร่วมเรือนกับดาวราหูก็เป็นคู่คดีความคู่หลอกคู่ลวงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสาร การทำธุรกิจ การลงทุน เรื่องของการเงินอาจจะโดนหลอกโดนลวงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนั้นก็เป็นดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธเป็นภพลาภะและก็กระดุมพระ เป็นทั้งเรื่องของโชคลาภและก็เป็นทั้งเรื่องของการเงิน ซึ่งดาวพระพุธก็เดินวิปริตเดินวิกลกติในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 พฤษภาก็อยู่ในราศีเมษนะคะ ก็อยู่ร่วมเรือนกับดาว ราหู เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความที่ไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน เพราะว่าได้ตำแหน่งปลักเกษตรแล้วก็ตำแหน่งนิดด้วย พอวันที่ 4 พฤษภาคมเดินถอยหลังนะคะ ดาวพุธเดินถอยหลังถึงวันที่ 4 พฤษภาคมเดินพักนะคะ ก็ทำให้การเงินแล้วก็ลาภผลนั้นไม่ค่อยมีมากสักเท่าไหร่ แล้วพอช่วงจังหวะที่ 6 พฤษภาคมนั้น ดาวพระพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษเช่นเดิมนะคะ ก็มนด้วยมนถึงวันที่ 12 พฤษภาหมายความว่าหยุดนิ่งอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่เคลื่อนที่แบบช้าๆเพราะฉะนั้นในการเงินและก็ในเรื่องของโชคลาภลาภผลนั้นก็ไม่ค่อยมีความที่เคลื่อนที่เคลื่อนไหวมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ จนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนั้นได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะแล้วก็จะทำให้ตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์มีความมั่นคงมีความเข้มแข็งก็จะช่วยดึงให้การเงินและก็ลาภผลก่อเกิดซึ่งความมั่นคงเกิดขึ้นบ้างด้วยแต่ก็เป็นคู่ศัตรูกับดาวราหูด้วยก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีการใช้จ่ายโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะอาจจะมีการโดนหลอกโดนลวงก็ได้ด้วยในเรื่องของการทำธุรกิจต้องตัดสินใจให้ดีๆนะคะอย่าเชื่ออะไรคำ คนง่ายๆแล้วเดี๋ยววันที่ 15 พฤษภาคมนั้นดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นตัวตนก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ซึ่งราศีพฤษภนั้นก็เป็นเรือนกัมมะ ย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภเจ้าของเรือนราศีพฤษภก็คือดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นก็กับดาวพระอาทิตย์เป็นคู่สมพลกันช่วยส่งเสริมให้มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญชำนาญงาน ในเรื่องของการทำงานเป็นพิเศษในช่วงจังหวะนี้ก็จะก่อเกิดเรื่องของการงานที่มีลักษณะเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลแล้วก็ก่อเกิดซึ่งลาภผลให้กับชาวลัคนาราศี สิงห์ได้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์จะเริ่มทำงานที่ก่อเกิดเรื่องของการเงินและก็ลาภผลนั้นให้ทำที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของการเดินทางเรื่องของการติดต่อต่างถิ่นแดนไกลนะคะการติดต่อสื่อสารการทำธุรกิจการค้าขายก็จะก่อเกิดเรื่องของความที่มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นก็เป็นภพมรณะและก็เป็นภพปุตตะก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพสุภาแล้วตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาแล้วก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยอยู่ในราศีเมษเป็นเวลา 1 ปีนะคะถ้าก่อเกิดเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เรื่องของติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลการติดต่อสื่อสารการพูดจาการเจรจาการทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการ พูดจาเกี่ยวกับการติดต่อในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดีย ก็จะก่อเกิดเรื่องของความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างดีเลยนะคะแบบมาแบบง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องขวนขวายอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นเองนะคะ สำหรับเรื่องของสุขภาพนั้นดาวพฤหัสบดีคือดาวมรณะนะคะอีกภพเรือนหนึ่งก็เข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่ 19 เมษายน 2566 ในภพสุภะการที่ใครเจ็บป่วยอยู่ในช่วงจังหวะปีที่ผ่านมานั้นนะคะก่อนเมษายน 2566 ก็จะก่อเกิดการที่จะเจอหมอเจอการรักษาที่ดีเกิดขึ้นมีความที่จะหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะในช่วงจังหวะปีนี้ที่ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ภพสุภะความสุขความสำเร็จความเจริญนะคะ1ปีเต็มก็จะมีความสุขในเรื่องของสุขภาพร่างกายมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นจิตใจก็ปลอดโปร่งขึ้นมีความสุขกายสุขใจขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องของความรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้นคนที่มีความรักที่มั่นคงชัดเจนอยู่แล้วดาวปัตตนิคู่ครองคนรักก็คือดาวราหูและก็ดาวพระศุกร์ก็เป็นภพเรือนกัมมะและก็เป็นภพเรือนสัจชะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้ดาวราหูก็ได้สถิตอยู่ในภพสุภะมาตั้งแต่ 30 มีนาคม 2565 แล้วนะคะแล้วก็จะสถิตไปจนถึงตุลาคม 2566 เพราะฉะนั้นคู่ครองคนรักกับครอบครัวก็จะมีการทำธุรกิจร่วมด้วยมีการทำงานร่วมกัน อาจจะทำงานกันภายในครอบครัวทำงานแบบลักษณะการใช้โลกโซเชียลมีเดียเข้ามาช่วยในการทำออนไลน์ก็การค้าทำธุรกิจภายในบ้านเรือนก็เป็นไปได้นะคะก่อเกิดซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองมาแบบง่ายๆสบายๆด้วยนะคะถ้าทำลักษณะแบบออนไลน์นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งราชาโชคในภพของราศีเมษภพสุภะนะคะ ส่วนคนที่เป็นคนโสดนั้นคนที่ยังไม่มีแฟนคนที่ยังไม่มีใครดาวปุตตะก็คือดาวพฤหัสบดีเช่นกันนะคะดาวพฤหัสบดีนั้นก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษภพสุภะตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 เป็นต้นไป 1 ปีเต็มก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นลักษณะ คนที่มาจากความเป็นเพื่อนเพราะว่าเล็งอยู่กับภพสัตชะการติดต่อสื่อสาร พี่น้องเพื่อนฝูงแนะนำการพบกันใน จากการงานก็ได้เพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นภพกัมมะแล้วก็จากสัตชะด้วยนะคะดาวพระศุกร์มาจากการติดต่อสื่อสารในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือจากพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ ก่อเกิดซึ่งความสุขความเจริญรุ่งเรืองความสดใสแล้วก็จะต่อยอดเป็นคู่ไปตลอดก็เป็นไปได้นะคะในช่วงจังหวะปีนี้ที่ดาวปุตตะเข้าสู่ภพสุภะนะคะก่อเกิดเป็นเรื่องของการแต่งงานก็ได้ด้วยเพราะว่ามีดาวราหูซึ่งเป็นภพปัตตนิคู่ครองคนรักอยู่ร่วมด้วยในภพสุภะจนถึงตุลาคม 2566 นะคะอย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านมีแต่ความโชคดีมีความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ